คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้ไม่ใช่หนังตัวเต็ม เป็นเพียงแค่การตัดส่วนฮามาพากย์ภาษาชาวบ้านเท่านั้น MAN IN HOOD Channel ภูมิใจเสนอ ชาลี แชปลิน ตอนตำรวจดับเพลิง ให้เสียงภาษาชาวบ้านโดยปื้ม MAN IN HOOD ปรีดปรีดเอารวมตัวรวมตัวเอาเฮ้ยเขาเรียกแล้วเฮ้ยเร็วไปเร็วไปเร็วเตรียมตัวเตรียมตัวเอาเร็วเร็วเร็วเข้าแถวเข้าแถวเอาขึ้นรถขึ้นรถ พร้อมแล้วครับ ดีมากตำรวจดับเพลิงต้องรวดเร็วฉับไวอ้าวเฮ้ยแล้วไอ้คนนึงไปไหนอ่ะไอ้คนขับอ่ะมันยังหลับอยู่เลยครับโอ้ยลงมาเฮ้ยลงมาได้แล้ว เฮ้ยเสียงนกหวีดเสียงระฆังเฮ้ยเขาเรียกตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ โดดลงวืดโอ้ยปักหาเมื่อยทับหัวกูโอ้ยมาอยู่ไหนไปเอาม้ามาอ่ะมาอ่ะถอยถอยถอยอ้าวประกอบ docking เรียบร้อยอ้าวไปแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวเบรก โอ้ยเขาซ้อมกันเฉยๆไม่ต้องออกไปจริงกลับมากลับมาอ้าวซ้อมเหรอเอากลับถอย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 เอ้ยชนชนก็ดู โอ้ยมันใส่แล้วก็เตะดักแม่งขอบคุณครับโอ้ยมานี่มานี่มึงเลยมึงมานี่เอ้ยบอกแล้วใช่ไหมถ้าระฆังดังเป่านกหวีดดังเนี่ยต้องลงมาเข้าใจบ่ โดนด่าเสร็จเมื่อกี้ก็เอามันเลอะมันเลอะเช็ดเช็ดเช็ดเอาโอ้ยปะโถเอ้ยมือเลอะอาหารมาเช็ดหัวกูกิ้ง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 เอ้ยไฟไหม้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 เอาเฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ย โอ้ยบักฮามึงเอ้ยระฆังเรียกกินข้าวบอแมนระฆังไฟไหม้โอ้ยมึงนี่แยกเสียงไม่ออกหรือไง เอาแจกจานแจกจานหิวแล้วหิวเอาแจกแจกแจกโอ้มันแจกง่ายแล้วเนาะ อ่ะต่อไปก็เสิร์ฟซุปใส่กระบวยจึงอุ้ยแม่งเข้าตากู เอาตักเร็วๆหิวแล้วเอาลาดหัวกูปะโถเอ้ย เอาแม่งลาดหัวกูปะโถเอ้ยจานอยู่นี่ลาดหัวคน ของผู้หมวดดีๆหน่อยเดี๋ยวโดนกระทืบ ตุ้มเมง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 เฮ้ยไฟไหม้อ้าวเฮ้ยหัวกูเอาเฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ออกรถอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยบักอามึงเอ้ยมึงแยกเสียงระฆังไม่ออกเลยไงเอ้ยอ้าวแม่งทิ่มตากูเอ้ยเอ้ยหลบลี้ภัยโอ้มึงจะหนีไปไหนแม่งเอ้ยต่อปัญหาเยอะเหลือเกินดูสิเนี่ยดูดิทำกูเลอะเนี่ยทั้งตัวเนี่ยฮะตบแม่ง โอ้ยโอ้ยอ้าวแม่งสลบเลยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไรเปล่าโอ้ยตบแรงไปดูซิล้มทั้งยืนเลยเอ้ยไม่เป็นไรนะ เราดีกันนะนะกอดกันกอดกันกอดกันนะกอดพ่อมึงสิเอ้ยแม่งทีบกูโอ้ยก้นติดกระมังไปแล้วเว้ยขึ้นข้างบนโอ้ยแม่งไปไหนวะโอ้ยแม่งปีนขึ้นข้างบนโอ้ยจะปีนยังไงวะตัวก็เปียกอืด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 อุ้ยแม่งขึ้นตามมา จะขึ้นมาทำไมตัวทั้งใหญ่ทั้งลื่นน่ะลงไป แม่ดื้อซะด้วยไม่ลงใช่ไหมกูไม่ลงกูจะตามมันตีหัวแม่งอ้าวใครวะอุ้ยแขกมาเฮ้ยทิ่มหัวสักทีว่าอ้าวมีแขกยังเล่นงานตอนนี้ไม่ได้เฮ้ยเมื่อไหร่จะไปวะจะได้จัดการมันเอ้ยอ้าวแม่งโอ้ยแม่งลงมาแล้วมานี่เลยมามึงเลย มึงนะแต่ออกปัญหาเยอะได้ขอโทษนะครับขอจัดการลูกน้องก่อนไปเลยมึงเข้าหลังร้านไปเลย โดนดุซะแล้ว ยื้อ ไปละเดี๋ยวพ่อขอคุยธุระกับผู้หมวดหน่อยนะอ่ะเผื่อใครไม่เคยดูมาก่อนคืองี้ครับท่านเศรษฐีเนี่ยเขามีดีลลับกับผู้หมวดครับพอดีท่านเศรษฐีเนี่ยต้องการที่จะเผาบ้านตัวเองเอาเงินประกันแล้วก็มาดีลลับกับผู้หมวดว่าถ้าบ้านเขาไฟไหม้เนี่ยก็ไม่ต้องไปดับไฟเนอะปล่อยให้มันไหม้เขาจะเอาเงินประกันถ้าแผนการสำเร็จเขาจะยกลูกสาวให้แต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าลูกสาวน่าจะชอบบักชาลีของเรานี่สิครับงืบ งืบโอ้ยเอาน้ำมันหยอดคอเฮ้ยตลกแท้น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยสาวให้ท่าปล่อยภาชนะลงมาเอ้ย กลิ่นมาดามหอมชื่นใจนี่ภาชนะคุณครับก็ขอบคุณค่ะ จับมือ spark spark โบยบินโบยบินปั๊บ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  ในเวลาต่อมาก็เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นจริงๆไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านคอยดับเพลิงดับเพลิงอยู่ไหนดับเพลิงโอ้ยกดสัญญาณกดสัญญาณกดสัญญาณไฟไหม้กดสัญญาณกืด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 แกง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 โอ้ยมาดังอะไรตอนนี้วะโอ้ยคนกำลังจะเล่นหมากฮอตแกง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 โอ้ยรำคาญอุดแม่งเลย โอ้ยสัญญาณไม่ดังอ่ะโทรศัพท์โทรศัพท์ไฟไหม้ไฟไหม้โว้ยเฮ้ยโทรศัพท์มาไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยอะไรวะแม่งโทรมากวนหรือไงแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเอ้ยเอาโอ้ยสายขาดโอ้ยโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้โอ้ยกูไปหามึงก็ได้วะโอ้ยดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิงอยู่ไหนไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้บ้านกูไฟไหม้ดับเพลิงดับเพลิงอยู่ไหนฉีดน้ำฉีดน้ำเอ้ยโอ้ยฉีดน้ำเข้าหน้ากู ไฟไหม้ไหม้หมดแล้วบ้านกูอ้าวไฟไหม้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแต่งตัวหน่อยเดี๋ยวจะไปตามผู้หมวดมาก่อนนะ นี่อ่านหนังสือไปก่อนนะสงบสงบใจไว้ผู้หมวดครับเอ้ามันยังจีบสาวอยู่เลยผู้หมวดเอ้ยไม่สนใจเลยอ่ะนี่จิ้มด่างโอ้ยบักฮามเงยมึงทิ่มตูดกูพอดีมีเหตุด่วนครับไฟไหม้อะไฟไหม้แล้วอ้าวชิบหายแล้วอ่ะขอไปทำหน้าที่ก่อนนะครับอ้าวเร็วๆไปเร็วกลับไปที่สถานีเอาไปไหนวะอ้าวโอ้ยแม่งเผลอไม่ได้แม่งลักไก่ อันนี้ครับเจ้าทุกข์อ่ะอ้าวสวัสดีครับบ้านเจ้าไฟไหม้บอกแมนครับไฟไหม้ไฟไหม้เอาไฟไหม้เร็วเอาไฟไหม้จริงเว้ยเอาป่านกหวีดเอาทุกคนรวมตัวเตรียมน้ำดับไฟเอาน้ำโอ้ยไอ้พวกหามเอ้ยให้น้ำดับไฟไม่ให้ดับกูเอาขวานขวานขวานเอาขวานเตรียมพร้อม โอ้ยเอาโดนเต็มหัวกูเลยเอาเร็วเร็วเร็วทุกคนเตรียมตัวเอาเร็วไปเร็วเร็วเร็วเตรียมตัวไปเลยฝ่าไฟแดงไปเลยตำรวจไม่จับเอาเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยตกหลุมเอามาแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยไม่ใหญ่แล้วเอาเร็วเร็วสายยางหัวฉีดอยู่ไหนเอาเร็วเร็วเร็วรีบประกอบฉีดน้ำเลยฉีดน้ำอ่ะฉีดแล้วครับโอ้ยโอ้ยบักหามเอ้ยโอ้ยให้ฉีดบ้านไม่ใช่ฉีดกู จุดเอาประกันเรียบร้อยไม่แล้วเอ้ยต้องออกไปก่อนเดี๋ยวโดนไฟคลอก ไฟลุกดีแล้วเรียบร้อยกูได้เงินประกันแน่นอน ไฟไหม้ไฟไหม้คุณพ่อคะช่วยหนูด้วยหนูยังติดอยู่ในบ้าน อ้าวชิบหายเอ้ยกูลืมลูกสาวปะโถเอ้ยวางเพลิงบ้านตัวเองแต่ลืมเอาลูกสาวออกมา กดปุ่มเรียกดับเพลิงอุ้ยแม่งก็ไม่ติดอีกเอาทำไงดีวะอุ้ยลองไปหาดับเพลิงไปหาตัวมันเลย เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านกูไปดับไฟหน่อยเอ้ยไฟไหม้เหรอครับเดี๋ยวเอาไปเลยไปเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปไหนไปดับเพลิงครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ยังดับไม่เสร็จเลยโอ้ยแม่งไปไหนแล้วเอาเร็วเร็วเร็วอุปกรณ์ไปอยู่นั่นหมดเร็วเร็วไปเร็วไปไปตามไปตามไปโอ้ยโอ้ยแม่งปล่อยให้ลุงดับคนเดียวเร็วเร็วเร็วตามไปตามโอ้ยเอาแม่งเอ้ยตกหลุมเก่าอีกแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วซิงแหกนรกไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วนะไปเร็วไปเร็วไปแล้วไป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  อีถึงแล้วถังดับเพลิงอ้าวถังไม่อยู่อ้าวชิบหายแล้วกูต้องปีนขึ้นไปช่วยคนก่อนไม่มีน้ำดับอ้าวต้องปีนไปสไปเดอร์แมนขึ้นไปเอ้ยเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยสลบแล้วเอ้ยเอ้ยต้องรีบไปเอ้ยเดี๋ยวตายเอาลงมาลงมาลงมา เอาเฮ้ยอยู่นั่นไงเร็วเร็วไปช่วยกันช่วยกันเร็วเร็วเร็วเอาลงมาลงมาเร็วเร็วเร็วเอารับหน่อยรับหน่อยเป็นไงไม่รู้ไม่เป็นไรครับพ่อหนูปลอดภัยดีเอาแล้วไอ้คนที่ช่วยหนูล่ะอ้าวอ้าวอ้าวสลบอยู่นี่เองเอาแล้วไปตามหมอมาหน่อยไปตามหมอมาเร็ว เอ้ยอ้าวอ้าวไปแล้วบอไปแล้ว ทางสะดวกเลยทีนี้เฮ้ ไปละเด้อ จบแล้วจ้าถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยเด้อ